แก้มบุ๋ม ไลฟ์สด เล่านาทีถูกพี่พีทบอกเลิก ทั้งที่ขอแต่งงาน ก่อนหักมุมจบพีค แก้มบุ๋ม ไลฟ์สดเล่าความฝัน ถูกพี่พีทบอกเลิก ทั้งที่ขอแต่งงาน สุดท้ายข้องใจโทรหาได้คำตอบถึงกับเขิน นับเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่กำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ สำหรับพีท กันตพร หาญพาณิชย์ ทายาทหมื่นล้านรุ่นที่สอง ของธุรกิจโรงพยาบาลอาณาจักรบางกอกเชนฮอสปิทอล ที่คุกเข่าขอนักแสดงสาว แก้มบุ๋ม ปรียาดา สิทธาไชย แต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก บนเกาะพะงัน หลังจากคบหากันมานานกว่า สี่ ปี โดยแก้มบุ๋มเคยเล่าว่า รักครั้งนี้มีแม่สื่อจัดให้ เป็นนักแสดงสาวรุ่นพี่ บีมาติกา แถมคุณพ่อยังกดไฟเขียวให้ผ่านด้วย ส่วนสาวแก้มบุ๋มก็ผ่านด่านพ่อแม่ของหนุ่มพีทมาด้วยเช่นกัน ซึ่งทั้งสองจะจัดพิธีหมั้นและแต่งงานในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดทำเอาชาวโซเชียลแอบตกใจ หลังแก้มบุ๋มออกมาไลฟ์สดบอกว่า ถูกพี่พีทบอกเลิกในฝัน พอตื่นขึ้นมาเลยมาเล่าให้พี่พีทฟัง พี่พีทเลยตอบกับแก้มบุ๋มไปว่า พี่พีทเลยตอบแก้มบุ๋มไปว่า พี่ขอหนูแต่งงานไปแล้วนะ งานนี้ยิ่งทำเอาคนโสดอิจฉาหนักมาก